สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับคากุระบาจิตอนที่ 104 ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการมีชื่อตอนว่าวีรบุรุษครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเป็นการย้อนอดีตของยูระครับยูระเนี่ยเหมือนกับอยู่กับแฟนสาวในบ้านนะครับผมอะไรประมาณนั้นครับยูระก็กำลังทำอาหารนะครับผมจะให้แฟนกินครับโดยเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว1เดือนหลังจากจบสงครามในพื้นที่ที่เคยถูกยึดครองนี้เนี่ยผู้คนนั้นก็กำลังเดินหน้าฟื้นฟูกันไปทีละน้อยทีละน้อยครับแฟนของยูระเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหมันช่างเป็นอะไรที่น่าทึ่งน่าเหลือเชื่อเหลือเกินนะเนี่ยที่พวกเราเนี่ยกลับมามีชีวิตใช้ชีวิตได้ปกติแบบนี้นะซึ่งก็มีการออกข่าวทางวิทยุด้วยนะครับก็เป็นข่าวที่กล่าวชื่นชมช่างตีดาบคุโรฮิระคุนิชิเกะครับผมว่าเป็นวีรบุรุษครับส่วนยูระเขาก็คิดว่าหลังจากนี้เนี่ยวีรบุรุษพวกนี้เนี่ยก็คงจะต้องปกป้องประเทศปกป้องทุกคนต่อไปนั่นแหละนะและภาพก็กลับมาที่ปัจจุบันครับมีใครอธิบายไว้ครับว่าความผิดแผกที่ก้าวข้ามสัญญาชั่วชีวิตของดาบชินุจิเนี่ยดาบเล่มนี้เป็นดาบเพียงเล่มเดียวที่คนที่ไม่ได้ทำสัญญาชั่วชีวิตนั้นสามารถใช้พลังเสี้ยวหนึ่งของดาบเล่มนี้ได้โดยแลกมากับการที่ผู้ใช้นั้นจะต้องถูกกัดกินร่างกายและในเหตุการณ์เมื่อครั้งเคียวละนั้นการที่คลังของเคียวละพังทลายลงก็มาจากการที่เขาถูกกัดกินร่างกายจนส่งผลกระทบต่อเส้นประสาทที่ใช้ควบคุมอาคมของตัวเขาเองเพื่อทำการดึงพลังของชิวจิออกมาให้มากยิ่งขึ้นร่างกายเนี่ยก็จะถูกบังคับให้เปลี่ยนสภาพและด้วยเหตุนี้ยิ่งการกัดกินลุกลามมากเท่าไหร่พลังที่ปลดปล่อยออกมาก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้นอีกด้วยส่วนในสภาวะปัจจุบันนะครับผมทางด้านยูราที่พยายามใช้พลังจากดาบชินอุจิอยู่เนี่ยครับไฟวิหกเพลิงนี้เนี่ยมันจะทำการคืนเส้นประสาทของยูราที่ถูกกัดกินให้กลับมาสู่สภาวะปกตินั่นเองครับแหมมันก็แบบมีการยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่นั่นเองนะจิฮิโร่ครับที่กำลังต่อสู้กับยูระเนี่ยครับเขาก็บอกนะครับว่าเฮ้ยแกพูดอะไรของแกออกมาวะเนี่ยอัคระอัคคีเนี่ยมันอยู่เบื้องหลังโศกนาฏกรรมตั้งหลายอย่างไม่ใช่ละไงวะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความผิดของแกต่างหากเล่ายังจะมาอ้างอุดมการณ์อีกอย่างนั้นเหรอเอาละแกเนี่ยปล่อยดาบอาคมสักทีสิแต่ยูระก็โต้ตอบกลับไปครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยครับผมมันแลกมาด้วยการเสียสละเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองครับมันเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อให้เขานั้นได้ใช้ดาบอาคมชินอุจินะและจะมาบอกว่าเป็นความผิดของอัคระอัคคีอย่างนั้นเหรอจงรู้ไว้ซะด้วยนะว่าโลกนี้เนี่ยไม่ได้ต่างอะไรกับก่อนที่พวกเราจะเคลื่อนไหวเลยเสียด้วยซ้ำงานลากุซาอิจิเองเนี่ยก็ถูกปล่อยผ่านมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วแถมธุรกิจใต้ดินที่ข่มเหงคนอ่อนแอ โดยมีงานลากุซาอิจิเป็นหัวเรือใหญ่ มันก็เฟื่องฟูขึ้นเสียด้วยซ้ำเพราะมันมีคนจำนวนมากขึ้นยังไงล่ะที่ได้รับรู้ถึงการมีอยู่ของจอมอาคมหลังจากสงครามจบไปแล้วนะหลังจากที่สงครามจบลงไปในทุกๆที่เนี่ยก็จะมีคนอ่อนแอที่ถูกข่มเหงมาตลอดก็เพราะว่าไอ้พวกแดนเทวาเนี่ยมันดูแลไม่ทั่วถึงยังไงล่ะแต่ถ้าเกิดว่าฉันมีดาบอาคมชินอุจิแล้วก็มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ยังจะกล้าพูดอีกหรือไงว่ามันเป็นความผิดของอัครอัคคีแล้วใครกันล่ะที่ผนึกดาบอาคมแล้วใครกันล่ะที่มีวิธีกำจัดความชั่วร้ายแต่กลับหายหัวกันไปซะดื้อๆพ่อของแกยังไงเล่าเจ้าจิฮิโร่ที่สร้างโลกแบบนี้ขึ้นมานะและแล้วครับทางด้านยูระนั้นก็ใช้ท่าตะขาบอีกครั้งหนึ่งครับระเบิดพลังออกมาครับผมดีดจิฮิโร่และยูระเนี่ยกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางครับและตอนนี้ครับยูระนั้นเนี่ยก็มีการปลดปล่อยพลังที่มากขึ้นเพราะเขาเนี่ยถูกกัดกินรุนแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับจิฮิโร่ก็คิดครับว่าคงเป็นฝีมือของปรมาจารย์ดาบนั่นแหละครับผมที่กำลังกัดกินร่างยูระมากขึ้นไปเรื่อยๆนะจิฮิโร่คิดว่าเขาเนี่ยจะต้องหยุดยั้งยูระให้ได้ครับเขาเนี่ยจะใช้ท่าอากะวิหกเพลิงครับผมไปใส่ยูระอีกครั้งหนึ่งครับแล้วจิฮิโร่นั้นก็แทงยูระเข้าไป1ดอกครับจิฮิโร่นั้นต้องการทำให้ยูระสงบลงด้วยการใช้วิหกเพลิงเป็น2เท่านั่นเองนะก็คือนอกจากการใช้วิหกเพลิงของซามูระเองแล้วเนี่ยก็ยังมีการใช้วิหกเพลิงของตัวจิฮิโร่เนี่ยเสริมเข้าไปด้วยครับผม คือพยายามจะแก้ทางให้ได้นะซึ่งตอนนี้เราจะเห็นว่าท่าวิหกเพลิงนี่มันก็ลุกไหม้ยูระกันแบบสุดๆครับแต่ยูระเขาก็พยายามฝืนเต็มที่นะครับว่ายังหลอกยังไม่จบแค่นี้เขาเนี่ยยังต้องการวีรบุรุษอยู่โดยทางด้านปรมาจารย์ดาบที่เชื่อมโยงอยู่กับยูระเนี่ยครับเขาก็บอกว่าเอาละพ่อหนุ่มไม่ต้องฝืนแล้วล่ะนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะรีบคืนร่างให้เองฝากทุกอย่างไว้กับฉันสิฉันน่ะเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างหมดแล้วแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นวีรบุรุษให้กับนายเองซึ่งนั่นแหละครับผมดูว่าตัวยูระเนี่ยจะตอบสนองความต้องการของปรมาจารย์ดาบครับเราจะเห็นว่าปรมาจารย์ดาบเนี่ยก็ล้มฟุบลงไปครับแต่ในขณะเดียวกันทางด้านยูระเนี่ยร่างกายมันลอยขึ้นมาครับแล้วดาบชิรุจิเนี่ยก็กำลังออกจากฝักครับผมแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวตอนล่าสุดแต่เพียงเท่านี้ครับก็ดูจากสถานการณ์แล้วเนี่ยอารมณ์มันน่าจะเป็นประมาณว่าปรมาจารย์ดาบเนี่ยเข้าครอบงำเข้าควบคุมร่างยูระแบบเต็มๆอะไรประมาณนั้นนะเดาว่าอย่างนั้นนะ บอกเลยครับว่าถ้าตอนหน้าปรมาจารย์ดาบได้ออกโรงเนี่ยโอ้โหเดือดน่าดูนะครับผมปรมาจารย์ดาบนี่มันจะต้องแบบโคตรตึงโคตรแข็งแกร่งแน่ๆนะไปรอติดตามชมกันในตอนหน้าแล้วกันครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ